ซื้อ1แถมซื้อ1แถมซื้อ1แถมกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกที่ดีไซน์สวยมากๆมีให้ถึง2กล้องหน้าหลังดีไซน์สวยที่สุดในโลกดูความบางของเขาสิคะบางไหมคะ
บางมาก
บางมากๆนี่คือ Dengo Reflexion ค่ะกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกที่จะบอกได้เลยว่าความคมชัดของเขาคมชัดระดับ Full HD ไม่เชื่อดูพี่บิ๊กเอ็มของเราค่ะนี่ ดูความคมชัดของเขาชัดเจนมากๆตัวนี้สวยมากๆเลยค่ะเพราะหน้าจอของเขาอยู่ทางซ้ายเหมาะกับทัศนวิสัยการขับขี่รถยนต์ในเมืองไทยกระจกเขาใสมากปกติกล้องติดรถยนต์ทรงกระจกเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีฟ้าโอ๊ยแสบตาค่ะทุกคนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสีใสสวยมากๆหน้าจอให้มากว้างถึง 3.5 นิ้วเมนูยังเป็นภาษาไทยดูสิดูสินี่เมนูภาษาไทยใช้งานง่ายไม่ต้องกังวลเลยค่ะเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายตัวนี้คุ้มโคตรๆค่ะบางเบาครอบทับกระจกแล้วเนี่ยไม่กดทับกระจกเดิมแน่นอนส่วนตัวกล้องไม่ต้องมาขยับมุมมองให้มันเสียทัศนวิสัยเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนเลนส์ด้านหลังแบบนี้ได้นี่เป็นไง นี่มันสามารถหมุนเลนส์ด้านหลังแบบนี้ได้ค่ะ
สุดยอดเลย
เป็นไงเป็นไงหมุนเลนส์ด้านหลังแบบนี้ได้ใช้งานง่ายมากๆตัวนี้ฟังก์ชันครบค่ะที่สำคัญเขายังมีระบบหมุนวนซ้ำบันทึกวนซ้ำค่ะบันทึกวนซ้ำสำคัญยังไงสมมุติคุณใส่ SD card หรือว่าใส่ Memory card เข้าไปไม่ต้องกลัวว่าเมมจะเต็มค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถบันทึกวนซ้ำได้อัตโนมัติถ้าเมมเต็มก็บันทึกซ้ำวนใหม่บันทึกซ้ำวนใหม่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องถอดเมมออกมาแล้วลบคลิปแล้วใส่เข้าไปใหม่ตัวนี้สะดวกโคตรๆความคุ้มค่าของเขาอยู่ที่ตัวไหนเพราะเรามีกล้องหลังให้มาด้วยค่ะติดตั้งง่ายมากๆเพียงแค่เอาสายมาเสียบแบบนี้ ปึ้ง เป็นไง มีกล้องขึ้นมาหรือยังคะ นี่ บอกแล้วว่าสองกล้องชัดมากๆเลยค่ะตัวนี้ราคาก็ถูกมากๆอ้อความจัดเต็มของเขายังไม่หมดเพียงเท่านี้ใครที่ได้ไปเรารับประกันให้ฟรีถึง1 ปีเต็ม
1 ปีเต็ม
1 ปีเต็มนี้จัดให้แบบชัดเจนค่ะส่วนตัวกล้องหลังนะคะเขาสามารถกันน้ำได้สายยาวเนี่ยยาวมาให้ถึง5 เมตรค่ะยังมีสายสีแดงให้ด้วยสายสีแดงตรงนี้เอาไว้ทำอะไรคุณสามารถต่อกับกล้องถอยของรถได้นี่คือความคุ้มค่าที่เราอยากจะมอบให้ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะถ้าเกิดคุณซื้อวันนี้เราแถมให้ทันทีฟองน้ำล้างรถเราแถมให้ฟรี สายชาร์จ3หัวเราแถมให้ฟรี ผ้าไมโครไฟเบอร์เราแถมให้ฟรีหูฟังเราแถมให้ฟรี ที่วางโทรศัพท์เราแถมให้ฟรีสายรัดกระจกสาย USB และกล้องหลังสายยาว5 เมตรทั้งหมดนี้เราแถมให้ฟรี ปกติแล้วราคาหลังกล่องเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะราคาหลังกล่องจะเขียนไว้อยู่ที่ 2,590 บาท 2,590 บาทวันนี้บีมไม่ขาย
ไม่ขาย
บีมขายเพียง
เพียง
990 บาท ทั้งหมดนี้ 990 บาทเท่านั้น ใครที่สนใจค่ะ พิมพ์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยว่า 990 ระบบจะดูดไปที่กล่องข้อความหลังจากนั้นค่ะพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไม่ต้องรอแอดมินตอบ เพราะว่าเรามีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศไทย ใครสนใจพิมพ์มา
พิมพ์มา
ใครอยากได้พิมพ์มา
พิมพ์มา
ใครจะซื้อพิมพ์มา
เลิศ